สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้าสำบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน กินข้าวเที่ยงนำกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้วันอาทิตย์ อยากผู้ละอย่างเฮ็ดทั้งสองอย่าง <laughs> เฮาก็ได้อันนี้มาจ้ะเฮ็ดขนมจีน
Mm mm mm.
น้ำยาอันปลากระป๋องกับลูกชิ้นปลาจ้ะ
Mm.
เพิ่งสิได้มาหลายโดนเดือนแล้วจ้ะบ่ได้กิน ได้มาห่อหนึ่งพ่อใหญ่อยากแบบนี้จ้ะ <laughs> ไก่ทอดกระเทียมของมักเล่าตำแครอทมาจ้ะยาวเลย
Mm-mm. Oh, that's very fancy. Fancy noodle.
ลืม ก่อนสิกินขอบคุณพี่น้องกันจ้าขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้า ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้สาวอุบลด้วยนะคะ มาหิวมากก็ลืมหน้าลืมหลังเฮ็ดจับหน่อยๆจะแบ่งไปให้หมู่นำจ้าอืม
Um,
บ่ได้กินเหิงเราก็อยาก Come, Charlie.
all right. Look at that whole,
I finish eat that I got a job up for you. <laughs> Already been packed ready. <laughs>
the whole sticky rice just for me.
Yes. เอาผู้เดียวโลดเจ้าก็จะกินข้าวปุ้น มาพี่น้อง เอิ้นสุคนเด้อจ้า อืม
Look at that. It's absolutely steaming.
เฮาก็ส่ายข้าวเดี๋ยวนี้บักอันนี้น้องเพิ่นเอามาให้จ้า แคปซิคัม
Mmm. So good.
สาวอุบลเอา เอาที่นอน ลงอั่นใส่เฟซบุ๊กว่าฟรีเขาเจ้ามาเอาที่นอนยังใหม่ๆเขาเจ้าเลยอั่นเอาบักอะโวคาโดกับบักพริกหวานมาให้จ้ะ
Mm.
เขาเจ้าว่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่พะนะฝรั่งเพิ่นก็มีแนวมาตอบแทนเรา โทรมาสะถามสองเทื่อฟรีอีหลีติพะนะ คือใหม่แท้ซั่นเออฟรีแล้วซั่นนะ I แบบ
Mm.
the girl that give us a free capsicum
Mm.
after they pick up the bed.
Yeah, she's a very nice girl. Nice couple.
อือฮึอืม
Capsicum's massive.
มันสดมันละหวาน
Oh, that is that is super,
Hot.
super pet. <coughs> Ron and Pet. Both. Ooh.
ข้าวก็ฮ้อนตำบักหุ่งกับเผ็ดพ่อเฒ่าอืมมาพี่น้องแซ่บสมว่าบ่ได้กินหงโอ้ยผมเปียก
Oh, that chicken is so good.
อืมครับแล้ว
Know what it is now. I don't have to share it. <laughs> There'll be plenty left for my lunch. <coughs> Oh, so good.
เผ็ด
Which one?
Both.
Double bit.
อืม
I agree, that one there is
ลมแห้งพี่น้อง
lovely. Beautiful. Mm-mm-mm.
อือหือ ข้าวปุ้น <coughs> ยี่ห้อนี้เพิ่นได้มาให้ มุนๆพี่น้อง แต่ว่าก็อย่าเถาะ พอได้กินเนาะ มีจั่งใดเราก็กินโลดเนาะ เผ็ดแห้งพี่น้อง ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเผ็ดคักแล้ว อืม ลาพี่น้องไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ